วันนี้มีการเปิดตัวรถถึง 3 รุ่น ฮอนด้า และเปิดตัวบอกว่ามีเป็น limited ด้วย กับการสั่งจองในงานนี้เท่านั้น แล้วก็ในส่วนของรถ ที่เราจะพาไปดูกับการเปิดตัวเนี่ยนะฮะ มีอะไรบ้างน่าสนใจแล้วก็ จะถูกใจเพื่อนๆไหมอ่ะเดี๋ยวไปชมกัน รถที่เห็นก็คือรถที่เราน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นรถสไตล์ของฝั่งนี้ก็จะเป็นรถของในโซนของ Honda Big Wing นะครับเป็นรถของรถซูเปอร์สปอร์ตทั้งหลายนะครับ ตั้งแต่ตัว 500 ซีซีขึ้นมา นี่รุ่นพ่อนะครับนี่ก็รุ่นพ่อ CB 1000R นะครับรวมไปถึงโซนของรถมอเตอร์สปอร์ต นะครับของ กล้องซึ่งก็จะแข่งในวันอาทิตย์ นะครับที่จะถึงนี้วันที่ 26 นะครับกับการแข่งขันรุ่นของ Moto2 แล้วก็ในส่วนของ Clubhouse วันนี้มีรถเปิดด้วยนะครับแต่ตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ฮะสำหรับคันแรกที่ เปิดตัวภายในงานนี้ครับ เป็นการกลับมาในรอบของ 100 ปี กับนี่นะครับ ซีรีส์นี้ครับ Hornet ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 750 cc 2 สูบ นะครับ ซึ่งใช้รหัสเป็น New CB 750 Hornet นะครับ Check Up the Hive นี่ครับ ก็ดูที่ตัวรถนะครับ ก็ ความที่เป็น Hornet น่าจะรู้แล้วเป็นรถ Naked Bike นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ สีสันที่เป็นแบบ White Pearl หรือว่าสีขาวมุกพร้อมกับที่มีแบบ ฝังไปกับตัว Metallic ที่ความเงางามนะครับ หน้าจอนะครับนี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ บอกเลยว่า พร้อมกับโหมดการขับขี่ที่คุณสนุกไปอีก 4 โหมด สไตล์ของ Naked ครับ ก็จะมีเรียกว่าสรีระความกระชับของตัวรถ แล้วก็ เบาะนั่งที่ไม่สูง นะครับทำให้เรารู้สึกมีความคล่องตัว ชุดหน้าก็จะเป็นดิสเบรกคู่พร้อมกับโช้คอัพแบบ upside down อันนี้ให้ดูไฟหน้าก่อน นี่คือไฟหน้า นะครับ ไฟหน้าก็จะมีความโฉบเฉี่ยว มี shape แหลมๆนะครับ สไตล์ของเรียกว่าถ้า Hornet เขาเรียกว่าแตนนะครับ เจ้าแตนมรณะนั่นเองนะฮะนี่ ตัวเฟรมตัวนี้แหม บอกเลยรถขาวแต่เฟรมแดง สวยมาก นี่ก็ไฟท้าย LED พร้อมกับท่อไอเสีย นี่ท่อ standard นะครับ ก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ใครอยากหล่ออยากเท่ก็ไปหาเปลี่ยนเอาเองแล้วกัน มีดิสเบรกหลังวงล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว เปิดราคาแล้วครับในงานนี้นะครับ ฟังราคาแล้วอย่าตกใจ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 319,000 บาทครับ และอีกหนึ่งตัวทำให้วงการนี้สั่นสะเทือน สาย adventure ต้องลุกเป็นไฟบอกเลยครับ Transalp ครับ Mountain Are Calling นี่ฮะ รูปทรงสไตล์ของ Adventure เครื่องยนต์ขนาด 750 cc 2 สูบนะครับ ชื่อของเขาคือ Transalp นะครับ ตัวนี้ นี่ด้านหน้าครับ วงล้อซี่ลวดกับดิสเบรกหน้าคู่พร้อมกับโช้คอัพที่เป็นแบบ upside down นะครับ แล้วก็จะมีชุดครอบ fairing ไฟหน้า ถ้ามองแล้วก็ดูเป็นละม้ายคล้ายคลึงกับไฟหน้าของตัวที่เป็นตระกูลของ CB 500X นั่นแหละคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้แต่ดูแล้วรูปทรงนะครับ จะดูว่ามีความเพรียวไม่ใหญ่ แต่เขาบอกน้ำหนักเบา แต่เรายังไม่ได้ลอง เอาไว้ค่อยลองแล้วจะมาบอก ตัวนี้จะเป็นรหัส XL 750 นะฮะ นี่คือวงล้อหลังนะครับ พร้อมกับนี่ชุดนี้ นี่คือรถที่เปิดตัวในงานนี้ แต่ยังไม่เปิดราคา บอกเลย แต่เปิดจองในงาน ถ้าคุณจองได้ บอกเลยว่า 8 เดือนครับ คุณได้รถนะครับ นี่คือหน้าจอ TFT เหมือนกันนะฮะตัวนี้ครับก็คือ Transalp 750 นี่คือไฟท้ายนะครับ ยางติดรถก็จะเป็นแบบ Dual Purpose นะครับ ก็ดูลวดลายด้านข้าง ก็จะเป็นการใช้งานสติกเกอร์ Transalp นะครับ ยางที่จะติดให้มานะครับ ก็นะครับเป็นยาง Metzeler นะครับ วงล้อหน้าขนาด 21 นิ้วนะครับ พร้อมสำหรับการลุยเต็มที่ แผงหม้อน้ำนะครับ การเดินท่อลายท่อระหว่างสู้ๆออกมาครับ เดินท่อคู่แล้วก็จะมาเป็นที่หม้อพักตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะปล่อย slip-on ขึ้นมาเป็นท่อเดี่ยวออกด้านข้าง swing arm โอ้โห บอกเลยนี่ โช้คด้านใน swing arm ใหญ่มาก แล้วก็มีตัว rack bar สำหรับใครที่จะต้องการใส่สำหรับกระเป๋าเดินทางนะครับ แบ็คหลังหรือว่าด้านข้าง แต่ราคาผม ได้คุยกันมาบ้างแล้วเขาบอกว่า กระซิบเบาๆว่าราคาจะไม่เกิน XADV 750 รถจะส่งล็อตแรกภายในเดือน 8 ปีนี้อ่ะแล้วก็ในส่วนของ ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับกับตัวที่เป็น CL Scrambler ทั้ง 300 และ 500 นี่ครับ นอกจากตัว standard ที่ให้มาโชว์ไปในงานนี้ ยังมีตัวที่มีการตกแต่งการ custom เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ด้วยความที่เป็นรถ Scrambler แน่นอนครับสไตล์ของมันต้องสามารถที่จะลุยได้ขี่สนุกได้ทั้งทางดินและทางดำตัวนี้จะเป็นตัวแต่งจากร้าน K-Speed แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นรถที่มีการ custom เป็นหนึ่งคัน ตัวนี้จะเป็นตัว CL 500 นะครับ สังเกตง่ายๆครับ 300 กับ 500 นะครับ นอกจากความเหมือนรูปทรงด้านนอก ก็จะดูที่เครื่องยนต์แล้วก็ตัวที่เป็นท่อนะครับ ตัว 500 ก็จะเป็นท่อคู่ นะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นไงครับ มีการตกแต่งการเปลี่ยนจาน เปลี่ยนสีวงล้อนะครับ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ต่างๆ ซึ่งทำให้ดูมีความน่าสนใจแล้วก็สวยขึ้น อีกหนึ่งคันที่แนะนำเสนอครับ นี่ฮะ โอ้โห ตัวนี้ก็จะเป็น CL 500 ครับ กับการแต่งของ Moon Eye นะครับ ทั้ง 3 คันนี้ก็มีการปรับแต่งที่มันแตกต่างครับ โอ้โห บอกเลยว่าแต่ละคัน ภายในบูธฮอนด้านี่ ไม่ธรรมดานะครับเอาละครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจภายในบูธของ Honda ในส่วนของ Honda Clubhouse นั่นก็คือตัว Drag 125 ที่ทำการ collab กับ Tamiya นั่นเองครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นเรียกได้ว่าต้องบอกว่ามันจะเป็นกึ่ง Limited Edition นะ เพราะว่าสำหรับงานนี้ต้องบอกเลยว่า คุณจะได้เป็นเจ้าของความ Limited มีการจองเฉพาะงานมอเตอร์โชว์เท่านั้นนะครับ สีสันนะครับก็สวยงามแล้วก็มีโลโก้เจ้าดัชชุนอยู่ตรงนี้ กาดกันความร้อนนะครับ ตัวสติกเกอร์ที่เป็น emblem ตัวนูน เอ๊ะ รู้สึกว่าคันนี้จะมีเพจแล้วนะครับ ก็คือ นี่ครับ Drag Tamiya 001 นี่คือคันหมายเลขหนึ่ง แต่ไม่รู้ใครจะเป็นคนจองคนแรกที่จะได้ไป ก็ต้องรอลุ้นนะครับ กับการจองเปิดจองตั้งแต่วันที่ 22 มีนาจนถึง 3 เมษายนนะครับ โอ้โห และบรรยากาศภายในบูธนะครับ ก็ สามารถที่จะเข้าชมได้เลือกตาม segment ที่ชอบเลยครับนะครับ งานจบวันที่ 3 เมษายนเพราะนั้น ใครต้องการจองรีบเลยครับ งานนี้ราคาค่าตัวของ Drax 125 Tamiya อยู่ที่ 99,000 บาทครับผม